สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Grand Piece Online นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ2ดาบนะครับแต่วันนี้ จะมาทำให้ดูด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่มาจะมาสอนเฉยๆนะมาทำวิธีผ่านด้วยนะแต่ผมไม่รู้วิธีผ่านจริงผมไม่เก่งดาบเลยนะครับจากคลิปรีวิวนั่นนะครับดาบเดียวนะครับที่ผมเพิ่งลงไปนะครับผมก็ <laughs> ค่อนข้างจะไม่มั่นใจในฝีมือตอนนี้สักเท่าไหร่นะครับผมพูดตรงๆเลยจากใจนะครับก็ <sighs> มาลองดูครับว่าจะสู้เขาได้ไหมนะครับ สองดาบเรียบร้อยนะครับถือสองดาบนี่ได้แล้วนะครับสองดาบ เราก็เรียนกับเขาต่อเลยครับ โอ้ไม่ได้ของเลยนะครับรอบนี้ ได้แต่หนังสือนะฮะเรียนต่อครับ ไม่นะไม่ได้ของเลย โอ้ my god ได้แค่ดาบมาเล่มเดียวนะฮะ แย่มากมาก ตอนสุดท้ายแล้วหมุม ขอดาบสองเล่มก็ยังดีไม่มีชุดไม่เป็นไรหมวกก็ไม่เอาขอดาบ ได้แค่ดาบมาเฮ้ยได้อะไรแล้วครับผม หมดแล้วนะครับ โอเคครับผมหลังจากเราเรียนเสร็จหมดแล้วนะครับทุก skill นะครับเราก็จะมาทดสอบนะครับว่า skill ทำอะไรได้บ้างนะครับหลังจากเรียนเสร็จแล้วนะ นี่นะผมมาอยู่ที่เรียนขาดำ V1 นะครับตอนนี้ผมว่าจะย้ายกลับมาใช้โรคุชิกินะครับแต่ก่อนจะเปลี่ยนนะครับต้องมาให้ดูว่า skill ทำอะไรได้บ้างนะครับ skill E นะครับกดค้างนะครับจะไม่เสีย mana สักหยดเลยนะครับแบบว่าไม่เสีย mana ในการกดค้างนะครับแล้วก็ปล่อย โดน52 damage นะครับถือว่าแรงนะครับส่วน skill R นะครับเป็นการกลิ้งหมุนดาบนะหมุนตัวกับดาบไปพร้อมกันนะครับหมุนแบบนี้ครับ ส่วน skill Z นะครับเป็นการ counter attack นะครับถ้าเรากด counter attack ทันมันก็จะดีดเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นการปัดขึ้นนะครับ ส่วน skill X นะครับผมเป็นการชาร์จอยู่กับที่นะครับแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า ก็ฟัน นะครับส่วน skill C นะครับผมก็มาดูกันว่ามันใช้เป็นหมู่คณะได้หรือเปล่านะครับใช้เวลานานมากกว่าจะรวมไอ้พวกนี้ได้นะครับ skill C ครับผมกดค้างนะครับ ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะนี่คือ skill C นะครับ โอ้โห สามารถ skill C สามารถทำลายเกราะป้องกันของศัตรูได้นะครับทำลายแบบทำลายเลยนะครับไม่ว่าจะกันหนาแค่ไหนเลเวลเท่ากันนะมันสามารถทำเกราะแตกได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ skill ของ2ดาบนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ใครอยากให้สอนอะไรก็เขียนเอาไว้นะครับจะมาสอนนะครับผมถ้าทำได้นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
色の波優しさに触れたら時計の針動き出した。いつも本音は。